สวัสดีครับ ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับ จากครั้งก่อนนะครับที่เราได้เรียนเรื่องของวงจร รดน้ำต้นไม้อัตโนมัติไปแล้วนะครับ ครั้งนี้นะครับเราจะมาเรียนวงจรสุดท้ายนะครับ เป็นวงจรในเรื่องของ วงจรนาฬิกาปลุกนะครับด้วยคิดไว้นะครับ นะ ก็เป็นวงจรที่ทำไมครับใกล้ตัวเรามากนะครับ ทุกเช้าบางคนอาจจะทุกเช้าเนาะ เจอทุกเช้าเลยนะครับ เสียงมาแล้วตอนเช้าตื่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้างนะครับ อ่าเดี๋ยวนะครับสักครู่นะ โอเคนะครับ สำหรับวงจรนะครับนาฬิกาปลุกนะเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของทำไมครับ แผงผังงานกันก่อนนะครับ เราก็เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นเสร็จแล้วเราก็ทำไมครับ ตั้งเวลานะครับครูก็จะให้บอกว่าเป็นตัวแปรนะครับ อันนี้เป็นตัวแปรนะ เป็นตัวย่อนะครับว่า h เนี่ยเท่ากับใช่ไหมครับชั่วโมง ส่วน m เนี่ยจะเท่ากับนาทีนะครับครูก็ได้ยกตัวอย่างว่าเป็น h เท่ากับสิบหก ก็คือสิบหกนาฬิกานะครับ m เท่ากับสามสิบก็คือสามสิบนาทีนะครับ ก็คือสี่โมงครึ่งนะครับบ่ายสี่โมงครึ่งนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าถ้าใช่เนี่ยถ้าใช่ก็คือเท่ากับ h เท่ากับสิบหกแล้วก็ m เท่ากับสามสิบแล้วเนี่ยนะครับให้ทำการทำไมครับ นาฬิกามันก็จะทำไมครับแสดงเวลาหลังจากนั้นเราก็จะทำไมครับ มีเสียงดนตรีออกมาด้วยนะครับ แล้วก็จบการทำงาน นะแต่ถ้ามันไม่ใช่เนี่ย มันไม่ใช่สิบหกสามสิบเนี่ยจะทำไงครับ ก็ วนซ้ำไปเรื่อยนะครับวนซ้ำไปเรื่อย จนกว่ามันจะ ถึงนะครับ นะ อันนี้จะเป็นวงจรนะครับ อ่าไม่ใช่วงจรสิเป็นโค้ดนะครับ เป็นโค้ด สำหรับที่เราจะทำกันในวันนี้นะครับ อ่าตอนนี้ก็จะเป็น อ่าลักษณะของใช่ไหมครับ ของวงจรนะครับที่เราทำนะครับ เนี่ยที่มันมาจากใช่ไหมครับ มาจากตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบฝึกหัดนะครับ ก็ที่เราจะทำกันนะครับ เป็น จงเขียนโปรแกรมนะครับนาฬิกาปลุกพร้อมมีแสดงเวลา แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ติดด้วยนะครับ ณ เวลาปลุกมีเสียงดนตรีนะครับ ก็รูปได้ลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามา ลองทำดูนะครับ ก็เข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่าคิดไว้เหมือนเดิมเลยนะครับ วันนี้จะเป็นวงจรสุดท้ายนะครับ อย่างที่บอกไป เราได้เรียนเรื่องในเรื่องของวงจร เปิดปิดไฟอัตโนมัติไปแล้วรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติไปแล้วนะครับ วันนี้จะเป็น นาฬิกาปลุกนะครับ มันจะเป็นวงจรที่ง่ายที่สุดแหละนะครับ อ่ะก็เข้าคิดไว้ตัวนี้ไปเลยนะครับ คิดไว้ที่มีแค่แค่คำว่าคิดไว้นะครับ แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้า KidBright Simulator นะครับ หรือว่าแบบจำลอง KidBright นั่นเองนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการตั้งค่ากันนะครับ มาที่ปุ่มสีม่วงข้างบนนี้นะครับ แล้วก็จะมาที่วงจรนะครับ อ่ะเมื่อกี้ครูทำวงจรนี้ไป ลบทิ้งแป๊บหนึ่งนะครับ เราก็จะไม่มีอะไรนะครับมาเข้ามาแล้วจะไม่มีอะไรนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำไมครับ เพิ่ม แอล อี ดี นะครับ มาที่ตัวนี้ แล้วก็เพิ่ม แอล อี ดี นะครับ เป็นสีอะไรดี อืม สีเขียวแล้วกันนะครับ แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้นะครับ เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้ เป็นสีแดงนะครับ ก็คือถ้าใช่เนี่ยให้เป็นสีเขียว ถ้าไม่ใช่ให้เป็นสีแดงนะครับ แต่ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะครับ เสียบไปแล้วมันทำอะไรไม่ได้ เพราะเรายังไม่เขียนโค้ดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะต้องมาที่นะครับ มาที่โค้ดนะครับ แล้วเราก็มาที่แท็บที่มีชื่อว่า variable นะครับ หรือว่าตัวแปรนั่นเอง เราจะเห็นสังเกตได้ว่าจะมีแค่บล็อกเดียวนะครับ บล็อกเดียวเลยนะครับ บล็อกที่มีชื่อว่า create variable นะครับ เป็นบล็อกสีเทา ก็กดเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็พิมพ์ตัวอักษรไปครับ เป็นตัวแปรนะครับ เป็นอะไรก็ได้นะที่เราเข้าใจ ผมก็จะพิมพ์เป็นตัว h แล้วกันนะครับ ตัว h มา เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้มานะครับ สามบล็อกเพิ่มมานะครับ มี set h เท่ากับ อ่า set to นะครับ มี change h to แล้วก็เป็นตัวเลขนะครับ แล้วก็เป็นตัว h เฉยๆนะครับ ครูก็จะพยายามเขียนให้ชัดนะครับ อ่ะ ตอนนี้เราได้ h แล้วนะครับ เราก็จะเอาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ กดไปที่ create variable นะครับ พิมพ์เป็นตัว m นะครับ ตัว m กดโอเคไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการทำไมครับ มาเขียนโค้ดกัน มาที่ logic นะครับ เลือกเป็น if if do นะครับ เราแค่ if do ก็พอนะครับ เราแค่เงื่อนไขตัวเดียวพอนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ทำไมครับ มาที่ variable นะครับ เอาตัว set นะครับ set h แล้วก็ copy คลิกขวา copy นะครับ เป็น duplicate นะ อันนึงเป็นตัว h ตัวนึงเป็นตัว m นะครับ แล้วก็ลากอันนี้ไปสุดท้ายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาตั้งเวลาตรงนี้กันนะครับ ก็มาที่ base อ่า มาที่ math นะครับ แล้วก็ลากตัวเลขมา ทั้งสองอันนะครับ ต่อทั้งสองอันเลยนะ เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวเราเข้ามาตั้งเวลากันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำส่วนอื่นก่อนนะฮะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ เอ่อ logic นะครับ ลากคำว่า and ออกมานะครับ วางไป มาที่ logic เหมือนเดิมครับ ลากเท่ากับออกมา แล้วก็ copy เท่ากับออกมาครับ duplicate มา ลากไว้ข้างหลังปุ๊บ เราจะได้เป็นแบบนี้นะครับ บล็อกซ้อนบล็อกเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำไมครับ มาที่ variable ครับ เอาตัว h ออกมานะครับ ลากไว้ แล้วก็ลาก variable อีกตัวนึงครับ เป็นตัว m ออกมานะครับ ไปข้างหลัง หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาที่ clock นะครับ ถ้าใครไม่ทันตรงไหนก็หยุดได้นะครับ แล้วก็มาที่ host นะครับ host ที่แปลว่าชั่วโมงนะครับ แล้วก็ลากเป็น clock เหมือนเดิมครับ เอาเป็น อ่า อ่านว่าอะไรอะ minute ใช่ไหมครับ minute ที่แปลว่านาทีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็เอาเป็น music นะครับ ลากตัวโน้ตออกมานะ แล้วก็ปรับเสียงได้เลยครับ ปรับเสียงปรับตัวโน้ตอะไรก็ว่าไปครับ หลังจากนั้นตอนนี้เวลาอยู่ที่ตีหนึ่งห้าสิบห้านะครับ แล้วก็ใส่เป็นหนึ่งนะครับ เราก็ต้องตั้งเป็นล่วงหน้านะ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดแล้วกัน อ่ะ แล้วยังไม่จบนะครับ เราจะต้องทำการมาที่ basic นะครับ ลาก อ่า แอล อี ดี นะครับ สิบหกคูณแปด scroll อ่า when ready นะครับ ก็คือเมื่อพร้อมนะ แล้วเราก็ทำการโชว์นะครับ มาที่ clock แล้วก็เอาตัว time ออกมานะครับ ตัว time ปุ๊บ แล้วหลังจากนั้นครับ เดี๋ยววางยาอีก <laughs> มาที่ basic นะครับ ลากเป็น forever มานะครับ แล้วเข้าไป ลองเล่นดูครับ รอเวลาเท่านั้น แต่ตอนนี้ เอาเดี๋ยวนะ สักครู่ครับ ต้องใส่เพื่อจะใส่ผิดที่หรือเปล่า ต้องสลับกันหรือเปล่า แป๊บนึงนะ ไม่ได้แฮะ เดี๋ยวนะ คือตัวโปรแกรมนี้มันจะมีบั๊กนิดหนึ่งนะครับ มันจะมีบั๊ก มันไม่สามารถกดสีม่วงได้ในบางทีนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ ครูใส่ได้ผิดหรอ อืม อ๋อเราถูกแล้วนี่หว่า ว่าจำถูกแล้วนี่หว่า เอาใหม่ ไม่ได้อะ มันไม่กดไม่ได้อะ เดี๋ยวนะสักครู่นะครับ หรือว่า แบบนี้ไหม อ่าได้แล้วนะครับ ลองกด ตอนนี้ตีหนึ่งห้าสิบเจ็ด ไม่ทัน เอ่อ ไม่ทัน อ๋อ มันต้องเป็น โอเค โอเค เห็นนะ มันต้องเป็น forever อีกทีหนึ่งนะครับ นะ มีอีกตัวหนึ่งด้วย ไปข้างนอก ปึ๊บ ลองเล่นดู ไม่มีเสียง เอาห้าแปดแล้ว โอเคนะครับลองลองปรับใหม่ห้าสิบแปด ปึ๊บ ไม่มีเสียง โอ้โห ทำไมไม่มีเสียงอ่ะ อืม ลองก๊อปหลายๆตัวแล้วกัน ปึ๊บ มีไหม ทำไมไม่มีเสียง เอทำไมไม่มีเสียงล่ะ ลองเปลี่ยนตัวอื่น อันนั้นมันจะห้าเก้าแหละใช่ไหม ห้าเก้า ปึ๊บ เสียงไม่มา เอ๊ะ มันยังไง ทำไมไม่มีเสียง แปลกจัง มันไม่มีเสียงอ่ะ อืม เดี๋ยวนะเดี๋ยวครูขอจุดเชนหน้าจอแป๊บหนึ่ง ทำไมเสียงไม่ออก เอ๊ะ นะ สักครู่นะครับทำไมมันไม่มีเสียง อืม ไม่แน่ใจ ทำไมไม่มีเสียง หรือมันเป็นที่ตัวเลขหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่า ไอ้เจ้าเวลาใน ใน ไอเนี้ย นะครับ ในชีวิตไปเนี่ยมันมี อ่าเลขศูนย์อยู่ข้างหน้าด้วยเนาะมันเป็นเลขศูนย์สองแบบเนี้ยแต่ว่าในตัวที่เราคีย์เข้าไปอะนะครับมันเป็นแค่เลขสองอย่างเดียวนะครับไม่รู้ว่ามีปัญหาตรงนี้หรือเปล่า นะ ตรงนี้คุณก็ไม่แน่ใจ แต่จริงอะแค่เนี้ยที่จริงมันทำได้แล้วนะมันเสร็จแล้ว นะครับ ก็เป็นว่าไม่เป็นไรแล้วกันนะครับจริงๆทีเนี้ยคือโค้ดมันโอเคแล้วแหละมันเสร็จแล้วนะครับ ก็ตามนี้เลยแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไร สำหรับงานนะครับ อ๋อโอเคเดี๋ยวนะ สำหรับงานเนี่ยเราจะต้อง เอา แอล อี ดี ตัวนึงออกนะครับ เพราะว่ามีแค่เงื่อนไขเดียวครูก็ลืมไปนะครับ แอล อี ดี ทำให้ติดยังไงนะครับ ก็มาที่ ไอ โอ นะครับ มาที่ Y output นะครับ Y output หนึ่ง ให้เป็น on เรียบร้อยนะครับ ลองดู ศูนย์หนึ่ง ก็ศูนย์หนึ่ง แสดงว่านะครับ ตรงนี้น่าจะมีปัญหาอ๋อ ใช่ไหม สองอีก อ้อยอะไรเนี่ย คืออาชีพมึนๆมันก็อย่างเงี้ยครับมึนๆอ้าวได้แล้วนะครับ โอเคแสดงว่าใช้ได้ครับมีเสียงแล้วอ้าว โอ้ โอ้ my god โอ้ my god แป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ my god เสียง เสียงคือไม่ไหว แล้วทำไมไม่หยุดด้วย อะไรเนี่ยอ๋อโอเค อาจจะต้องใส่ delay นิดหนึ่ง ใส่ delay นิดหนึ่งครับเป็น delay สักสองวิแล้วกันให้ดังใหม่ นะครับ ถ้าดังขนาดนั้นคงไม่ไหวครับหูแตก ศูนย์สามยัง ศูนย์สามแล้วโอเค มันจะไปดักศูนย์สี่เลยไหมศูนย์สี่แล้วกันแล้วดักศูนย์สี่เลย เมื่อตีสองสี่นาทีปุ๊บมันก็จะปลุกนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ เราจะ copy ตัวนี้สักตัวหนึ่งนะครับมาใส่ตรงนี้ อันนี้สักสามวิแล้วกัน ปึ๊บโอเค เดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันนะให้มัน ศูนย์สี่ก่อนนะ อ่าโอเค ไปเนี่ย อ่าไม่หยุดโอเค อ่าสีเขียวขึ้นแล้วถือว่า ใช้ได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับนาฬิกาปลุกก็สำเร็จแล้วนะครับ อย่าไปฟังมากปวดหัว นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าใครไม่ทันตรงไหนก็สามารถกด หยุดดูได้นะครับ โค้ดก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็ไปปรับเปลี่ยนเอาแล้วกันนะครับ เมื่อเวลาตอนที่เราทำมันตอนไหนนะครับ ก็วันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ มาพบกันใหม่ครับในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ